มาด้วยนะไอ้สัตว์
สวัสดีครับวันนี้พบกับ channel ตามสันดานครับวันนี้พบกับผมเก๋เบนซ์และคุณเต้ครับผม เริ่มเกมแล้วครับวันนี้เราจะมาวิ่งหนีผี กดแล้วนะ
เออ
ไป บูล้างผลาญ เลือกแบบยากมานะวันนี้ เราจะผ่านไปด้วยกัน
อืม
เฮีย มา เรียกฮอไม่รับเราก็ต้องบูครับ คุณเต้ยคุณช้าผมตีเลยนี่ โบ๊ะไปหนึ่งที ไป ค่อยๆไปนะจ๊ะ <laughs> เล่นแบบยากด้วยไอสัตว์ห้าวชิบหาย ไปคุณเบนซ์ go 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 สู้ครับคุณเบนซ์ จัดไปครับ อย่ายิงกันเองนะครับไอสัตว์เลือดลด
โหเหี้ยตบโคตรแรงเลยสัตว์ ไปทางไหนวะเนี่ย
มีร้องนะครับตรงไปเรื่อยครับ ตรงไปเรื่อยครับ ผมเจอไปบอมแป๊บหนึ่ง
ไปไปไป
เก็บไปบอมกันได้ละ ไปคุณเบนซ์คุณเต้ยครับ ทางนี้ครับเอ้ย Charger Charger
<laughs>
เฮียเละเลยกู มันชนไปครับเพื่อนๆ โอ้ยตีตีตี ยิงครับยิงครับโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่ายิงกู
Smoker โอ้ย Hunter ด้วยสัตว์เละกูสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย
ให้กูนำกูเละตลอดเลยสัตว์ ยิงเขาครับโอ้ย ชิบหาย ออกเลี้ยวต่างครับเพื่อน ระวังนะครับมี Smoker อยู่เมื่อกี้นี้เรายิงมันไม่ตาย
ตายแล้วไม่เหรอกูยิงมาแล้วนี่
ไม่ตายดิไงกูโดนแล้วเนี่ย
อ้าว
โอ้โหไอ้กูนำกูโดนอีกแล้ว ไอ้สัตว์ มึงนำกันบ้างไปไอ้สัตว์ ไอ้เต้ยมึงเก็บอันนี้ไป
เฮ้ ย
เปิดประตูครับ โอ้โหบานเลยครับเพื่อนๆชิบหาย คุณเบนซ์ครับ
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บไอสัตว์โดนพวกมึงยิงเจ็บกว่าอีกเหี้ย
ไอ้สัตว์ นู่นไปบอมครับไปบอมไปบอมไปบอมห้องนี้ ห้องนู้นห้องนู้นเก็บไปบอมมา เฮ้ย Hunter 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 ช่วยด้วยอ้าช่วยกูด้วยกูช่วยกูด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะ ไหนไหนไหน
กูดอนแล้ว กูบอกช่วยกูด้วย อีดก กูตายเลย พันแผลก่อนแป๊บ คุณเบนซ์ครับหลังคุณเละแล้วครับหลังคุณเวอร์ ไปครับเพื่อนๆลงครับ exit exit ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ แหม นี่ไม่แม่นกันก็ได้อยู่ ไปครับเพื่อนๆ <laughs> พวกมึงไปกันบ้าง จัดไป มีก็ใช้มันเป็นประโยชน์บ้างไปบอมเนี่ย ไปครับเพื่อนๆ โอ้ยโดนไฟเผา ไปครับไปครับ โอ้โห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  นี่มาต่างจ้า เอาไอ้เบสตก
โอ้ยตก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 ไอ้เหี้ย ตกไอ้สัตว์
ไอ้ เหี้ย
โอ้ยเกือบตาย
คุณเบนซ์คุณเดินยังไงเอากูตกด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แค่มึงตกกูก็ตก โคตรรั่วเลย อะไรอ่ะกระบอกยาขอหน่อย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวขี่หัวจ็อก
ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้ย Boomer jockey ระวัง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  โอ้โห คุณเต้ยคุณทำเหี้ยอะไรครับคุณมาช่วยเพื่อนๆหน่อยไอ้สัตว์เดินเล่นที่ผาย มาครับมาครับทางนี้ครับ ระวังนะครับข้างหลังมีไฟ เอ้ย ระวังพิษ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 
โอ้โห
มันแอบมันแอบมันแอบมันยังไม่ตายมันแอบครับมันแอบ
ถอยแทบไม่ทัน
เดี๋ยวพวกคุณจะไม่มีปืนอะไรเลยนอกจาก ปืนพกใช่ไหมเนี่ย เอ้ย โอ้โหโอ้โหเดือดเดือดเดือด เฮ้ย ไม่มีอะไรครับ ผมตกใจ เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เข้าลิฟต์จ้า ไปครับ
ไอสัตว์จะยิงกันเองเหี้ยเลือดมันลดนะมึง
คุณเต้ยโคตรห้าวเลยงั้นเดี๋ยวคุณเต้ยออกไปก่อน โอ้โหเดือดเดือด ไฟไหม้ สำลักควันแล้ว <coughs> มีปืนกลอยู่ที่พื้น โอ้โหบานเลยครับ <laughs> เอาจ้ะ อุ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนโดน
โอ้ โหคุณเบนซ์หมอบ โอ้ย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  เหี้ย Charger
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยโดน Boomer
โอ้โหโอ้โหคุณพระ ตายไหม โอ้ย Boomer อีกแล้ว
โอ้
ไปไปไปวิ่ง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 
โคตรเดือด
วิ่งวิ่งวิ่ง ไปบอม
ไปบอมกูมีแล้ว
ไอ้เต้ยเก็บไปบอมไป
ไปเร็วเร็ว
ตรงครับตรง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  อ่ะ ช่วยด้วยจ้า ค่ะ
โอ้เจ็บเจ็บไอสัตว์
มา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 โอ้ยกูโดนแล้วโอ้โหบานเลยโอ้โหคุณพระ มาจ้า ให้กูเป็นพานอ่องอย่างเดียวเลยสัตว์ <laughs> โอ้ลูกกระสุนมันเหลือ วิ่ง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  ทางนี้จ้า โอ้ยโอ้โหสองตัวเบน ชิบหายแล้วพิษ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 
โอ้ยเหี้ยเจ็บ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 โอ้
พิษพิษพิษ
ย
พิษโอ้โหพิษอย่าเข้ามา
โอ้โหไม่ผิดโคตรแรงเลยสัตว์
คุณเต้ยครับความหวังอยู่ที่คุณ กดตัว E ค้างครับ ชิบหายแล้วครับ Charger ตัวเบลอเลย เฮ้ย บาเลยครับ ช่วยด้วยครับผมนอนครับคุณเต้ยคุณเบนซ์ครับ คุณเบนซ์ยิงสกัดไว้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูช่วยนี่อยู่
ไปครับไปครับไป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  เข้าประตูประตูอยู่ข้างหน้า โอ้โหทำไมพวกคุณพิการนะเดินกระเพกกันทุกคนเลย
โอ้โหเละไอสัตว์เละ
ว้าอ่อนแอผ่าน จ้าผ่านแล้วหนึ่งด่านโอ้โห เดือดเดือด
บอทแม่งยิงเยอะกว่าเราอีก
ก็บอทแม่นอะ เราไม่แม่นนะ